สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาทำปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ ไม่ใช่น้ำหมักขี้วัวนะคะ น้ำหมักขี้วัวทำไปแล้ว แต่วันนี้จะมาทำปุ๋ยหมักขี้วัวแห้ง เพื่อสะดวกในการใช้นะคะ แล้วก็เก็บได้นาน แล้วก็ข้อดีก็คือไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ขี้วัวที่เราเตรียมมาเนี่ยจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะ ก่อนที่จะนำมาหมักอาจจะร่อนไว้ก่อนก็ได้นะคะ เอาอันนี้ไปใช้ก่อนเนี่ยป้ากิ๊กร่อนไว้ละ ละเอียดนี้เราก็เอานำไปใช้ก่อนไปคลุกดินผสมดินหรือว่าไปใส่พืชใส่ผักก็ตามสะดวก แต่ว่าตัวนี้ทำเก็บไว้ใช้เป็นเวลานานคือก้อนอย่างเงี้ย เวลาเราจะใช้เนี่ยมันลำบากค่ะ จะไปทุบไปอะไรก็ป้ากิ๊กก็เคยพาทำสูตรที่ว่าหมักคืนเดียวแล้วเอามาทุบให้นุ่ม แต่ว่าลำบาก อันนี้ไม่ต้องทุบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เราจะหมักอย่างเดียวค่ะ วิธีหมักก็คือเตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำมาแล้วก็ผสม EM มีคนเขาหมักไม่ใส่ EM ก็ได้นะคะ แต่ว่าป้ากิ๊กว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นหน่อยค่ะ แต่ถ้าใช้ EM ตัวนี้หมักจะกลายเป็นปุ๋ยที่ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ใช้ง่าย ถ้าเป็นแก้วใสๆก็1แก้วนะคะ อันนี้แก้วใบใหญ่ก็จะใส่ครึ่งหนึ่งน้ำ5ลิตรค่ะ ต่อน้ำ5ลิตรนะคะ ใส่ไป เพื่อที่จะให้เขาไปช่วยย่อยสลายขี้วัวของเรา แล้วก็รดไปเลยค่ะ ต่อ เดี๋ยวบางคนอาจจะงงว่าน้ำ5ลิตรต่อขี้วัวกี่กิโลไม่ต้องชั่งนะคะ กะกะเอาค่ะ เรากะก็คือเวลาใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็ดูข้างล่าง เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดูนะคะ เราก็ดูข้างล่างนะหาไม้อันนึงเอาไว้คน ถ้าข้างล่างยังแห้งนะคะ เราก็เติมอีกค่ะ อันนี้คือขี้วัวมันแห้งตรงเนี้ย ก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะต้องซับน้ำไปอีกเยอะเลยค่ะ บางทีเราใส่ไปเนี่ยเช้ามาแห้งนะคะ อันนี้ยังไม่พอ ยังมีน้ำอยู่ข้างล่างนิดๆนะคะ แต่ไม่พอ เรารู้ว่าไม่พอ อาจจะแฉะไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะหมักไว้ถึง1เดือนเลยค่ะ ที่จริงไม่แฉะหรอก ขี้วัวก้อนใหญ่ๆก็จะดูดซับน้ำเข้าไปนะคะ เมื่อกี้จะใส่ไปหมด5ลิตรเลย อย่างเงี้ย เห็นน้ำเจิ่งๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะคลุมไว้ค่ะ หาถุงพลาสติกหรือไม่ก็กระสอบ ถุงดินถุงปุ๋ยคลุมไว้ไม่ให้หน้าดินแห้ง ไม่ให้น้ำระเหยนะคะ อบเข้าไว้ในเนี้ย แล้วก็ 2-3 วันนะคะ ก็มาเปิดดูครั้งหนึ่ง แล้วก็หาอะไรมาเกลี่ยตักขึ้นมาอย่างนี้ 2-3 วันกลับจากล่างขึ้นมาบน ขี้เกียจก็ปล่อยไว้สัก1อาทิตย์ก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายหรอก เวลาความชื้นข้างล่างมากเขาจะซึมขึ้นมาข้างบนเองค่ะ เราก็เอาถุงอย่างนี้มาปิดไว้ ถ้าใครไม่มี EM นะคะ แนะนำให้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ค่ะ ใช้แทนกันได้ช่วยย่อยสลายได้เหมือนกัน แล้วก็ดับกลิ่นได้เหมือนกันนะคะ คลุมไว้ หาอะไรมาทับไว้ เอาตั้งไว้ในร่มนะคะ อย่าไปตากแดดค่ะ พวก EM นะไม่ทนต่อแสงแดดเนี่ยตั้งไว้ ถ้าเป็นถุงพลาสติกก็จะดีมาก แล้วก็หาเชือกมัดไว้ก็ได้นะคะ 2-3 วันมาเปิดครั้งหนึ่ง ขี้เกียจก็1อาทิตย์ ถ้า1อาทิตย์หรือว่า 2-3 วันมาเปิดอย่างเงี้ย เรามาดูนะคะ ถ้าข้างล่างเขาแห้งจนเกินไป เราก็เอาน้ำพรมได้โดยไม่ต้องเพิ่มตัวนี้แล้วนะคะ EM ไม่ต้องเพิ่มแล้วค่ะ ใช้บัวเล็กๆผสมน้ำ เอาพรมแค่ว่าให้มีความชื้นลงไปอย่าให้แห้งค่ะ ถ้าแห้งแล้วก็จะ การย่อยสลายก็จะไม่ดีนะคะ เนี่ย ประมาณสัก2อาทิตย์ขึ้นไปนะคะนำมาใช้ได้ ถ้าจะให้ดีก็เดือนหนึ่งค่ะ เดือนหนึ่งนี่จะ ย่อยสลายจนเป็นปุ๋ยเป็นดินไปอย่างนี้เลยค่ะ จะเป็นดินไปอย่างนี้เลยนะคะ ถ้า1เดือนปล่อยทิ้งไว้ ก็จะยุ่ยอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้วิธีใช้นะคะ ตัวนี้ดีก็คือ เก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าเป็นแล้ว1เดือนเสร็จแล้วผ่านไป เราก็อาจจะหาถังที่มีฝานะคะ มาตักออกนะ ตักออกใส่ถังไว้แล้วก็หาฝาปิดไว้ อายุการเก็บของเขาก็คือไม่มีอายุใช้ไปเลยค่ะ เป็นกี่เดือนเป็นถึงปีก็ได้นะคะ แต่ที่จริงเราปลูกผักเราไม่ได้ทำไว้เก็บเนาะ เราทำไว้ใช้มันก็ไม่ถึงปีหรอก อย่างป้ากิ๊กเนี่ยใช้ 2-3 เดือนหมดแล้วแค่นี้ วิธีใช้นะคะ เนี่ยพอย่อยสลายอย่างนี้ เราจะนำไปใส่ต้นไม้ เราก็ให้ผสมครึ่งต่อครึ่งนะคะ เอาดินครึ่งหนึ่ง ปุ๋ยครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปโรยไม่ให้เข้มข้นจนเกินไปค่ะ แล้วก็นำไปโรยรอบๆบริเวณต้นไม้ต้นผักของเราในกระถางอย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้สมมติว่าใส่ลงไปในนี้เราก็โรยไปอย่างนี้ อันนี้เป็นกระชาย กระชายที่ป้ากิ๊กย้ายมาปลูก เนี่ยตอนนี้งามมากเลย ตอนย้ายมาปลูกก็ลำต้นเขาจะแห้งตายค่ะ แล้วก็จะมีหน่อขึ้นมานะคะ ทั้งหมดนี่ก็คือเป็นหน่อใหม่ ลำต้นที่เราตัดใบเขาทิ้งแล้วเราเอามาปลูก เขาจะแห้งตายไปหมดค่ะ หน่อใหม่ก็จะขึ้นมาแล้วก็จะแทงหน่อเล็กๆขึ้นมาเพียบเลยนะคะ ล้นไปหมดเลยค่ะ อันนี้กระชายย้ายปลูกเนี่ยใส่ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำตามแค่นี้ผักก็จะงามค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นหนึ่งเลยนะคะ เอ๊ะทำไมไม่ใช้ขี้วัวไม่ต้องไปหมักทำไม คือการที่เราหมักขี้วัวนี่นะคะ เป็นการประหยัดค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะ อย่างขี้วัวเนี่ยเราต้องใช้เยอะ ใช้1กำมือ ก็ลดมาเป็นครึ่งกำมือ เพราะว่าตัวนี้เป็นปุ๋ยแล้วจุลินทรีย์ก็เยอะ จุลินทรีย์มาจาก EM ที่เราหมักเข้าไป หรือว่าเราไม่ได้ใส่ แต่ว่าเขาจะมีจุลินทรีย์ของเขาอยู่ในนี้เองนะคะ ในขี้วัวเนี่ย เขาก็จะย่อยสลายตัวเขาเอง แต่ว่าจะช้าหน่อย แต่ถ้าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า EM ก็จะช่วยย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ ประสิทธิภาพอีกอย่างก็คือช่วยดับกลิ่น ไม่มีกลิ่นนะคะ ทั้ง EM ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ การทำปุ๋ยหมักขี้วัว ป้ากิ๊กทำไว้กะละมังเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ใช้ดีมากเลยค่ะ ใช้ดีจนติดใจก็เลยอยากจะทำอีก พออยากจะทำอีกก็นึกถึง FC นะคะ อยากให้ FC เห็น แล้วก็ทำอย่างป้ากิ๊กนำไปใช้ได้นะคะ สะดวกสบาย นะ อันนี้ก็ เป็น เคล็ดดีๆนะคะ ไม่ใช่เคล็ดลับนะ เคล็ดดีๆแค่นั้นแหละ เป็นวิธีการดีๆในการหมัก ขี้วัวเป็นก้อนๆ เราไปซื้อมาไม่ต้องซีเรียสแล้วนะคะ ทำอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ให้เราใช้แบบง่ายดายเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ แล้วก็ไม่ต้อง บางคนอาจจะไปหาซื้อปุ๋ยหมัก ไม่ต้องไปก็ได้ ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ คิดว่าไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทำปุ๋ยหมักขี้วัวไว้ใช้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นค่ะ หรือว่าไม่มีเวลาที่จะไปซื้อปุ๋ย หมักจากร้านค้า นะคะ เพราะว่ามีราคาก็จะแพงกว่านี้นะคะ ขี้วัวของเรานี่ถูกที่สุดแล้วค่ะ กระสอบหนึ่ง35 บาท หมักได้ตั้งเยอะ นะ หมักทีก็เวลาไปซื้อเป็นปุ๋ยหมักมาเปรียบเทียบกัน ไอ้ตัวเนี้ย ถูกกว่าหลายเท่าตัวเลยนะคะ ก็ลองไปเอามาหมักดูค่ะ ใครไม่มีก็ไปซื้อมานะคะ กระสอบ 35 บาทแค่นั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนปลูกผักอินทรีย์ทั่วๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ